สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกการติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ อี พี สาม ของหน่อไม้ค่ะ ประโยชน์ของหน่อไม้ช่วยบำรุงหัวใจพร้อมข้อควรระวังด้วยนะคะ ก็อุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆนะ ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ช่วยบำรุงทางเดินอาหาร บำรุงสภาพหัวใจ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ เคล็ดลับการทำหน่อไม้นะ ก็จะมีการแปรรูปต่างๆนะคะ ของหน่อไม้นะ หน่อไม้ถุงเอาไว้กินหลายๆปีนะคะ แล้วก็เมนูหน่อไม้นะคะ หมกใส่หมูสามชั้น คั้นส้มไว้ค่ะ บ้านเฮาก็สิคั้นส้มไว้กินไว้หลายปีจั่งซี้ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็สิมานึ่งไว้เนี่ย นึ่งแล้วก็ใส่ถุงไว้ค่ะ ห้อยไว้นะคะ หรือว่าสมัยก่อนก็จะเป็นหน่อไม้ปี๊บนะคะ ที่มาจากภูพานโน่นนะคะ อันนี้เราก็มาสับๆๆนะคะ แล้วก็ต้ม ต้มให้มันจืดแล้วก็นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ เอาไว้แกง เอาไว้ผสมกับอะไรนะ แกงไตปลาอะไรทำนองนี้นะคะ กับการทำอาหารที่หลากหลายนะคะ ฝานบางๆนะ แล้วก็นะคะ เอาไว้กินกับส้มตำ เอาไว้กินกับนะป่น เอาไว้กินกับโน่นนั่นนี่ต่างๆนะคะ กับอาหารตามฤดูกาลค่ะ แต่ต้องมีในเรื่องของยะนางด้วยนะคะ มันจะได้ เพราะว่ามันมีกรดยูริกค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะ ไม่เหมาะนะคะ กับผู้ที่นะ มีในเรื่องของโรคเกาต์ด้วยนะคะ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ถุงขายดีนะ หน่อไม้ดองก็ขายดีนะคะ หน่อไม้สดก็แกงหน่อไม้สด แกงเปอะ แกงโน่น แกงนั่น แกงนี่ แกงแค่หน่อไม้ได้มีไหมอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปนะคะ ในเรื่องของการแกง แกงเปอะ แกงใส่เห็ดแน่นะคะ แกงใส่อันบักอื้อแน่ไปสั่นนะคะ เราต้องหอมผักอีตู ไปอุปซิวข้างเฮือนน้าสาว หอมผักแยงผู้ใดเนาะแกงหน่อไม้น่ะนะ นี่คือประโยชน์ของหน่อไม้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า